มาที่น้องวิวบ้างนะฮะเวลาลงไปหาเสียงเนี่ย
ค่ะ
จะบอกชาวบ้านยังไงทำไมต้องเลือกเรา
ทำไมต้องเลือกวิวใช่ไหมคะ ชาวบ้านถามเยอะมากนะคะน้องวิวมาจะทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรได้
หนูก็จะเริ่มพูดไปเลยค่ะบอกว่าอย่างตัวหนูเนี่ยหนูเป็นนักกีฬาถูกไหมคะสิ่งที่หนูอยากจะผลักดันในหลักสี่อ่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับกีฬาแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้ทุกคนรู้แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งอธิบายให้เขาฟังว่าอย่างปัญหาอื่นๆไม่ใช่ว่าเราไม่เอาเลยอย่างเงี้ยอย่างเช่นเรื่องปัญหาน้ำท่วมรถติดอย่างเงี้ยคือเราต้องมีการประสานงานอยู่แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเราได้ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เองวิวมองว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นมานานแล้วทั้งรถติดและน้ำท่วม
ครับ
10-20 ปีได้ละแล้วก็ มันยากที่จะแก้ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆแล้วก็มันเป็นไปได้ยากที่มาปุ๊บจะแก้ได้เลย
อืม
ซึ่งนี้วิวมองว่ารถติดติดเป็นช่วงเวลาน้ำท่วมก็ท่วมตอนฝนตกแล้วมันก็จะลดลงไปแต่สิ่งที่วิวคิดว่าควรจะต้องมาดูด้วยก็คือเรื่องของเด็กและเยาวชนแล้วก็เรื่องของยาเสพติดการ
อืม อืม อืม
ฝึกอาชีพให้กับคนในชุมชนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยยาเสพติดเยอะนะคะในเขตแล้วก็เป็นสิ่งที่กัดกินอ่ะคือมันเป็นภัยเงียบเลยแหละที่แบบว่า
ครับ
แล้ว
มันค่อยๆขยายตัวไปแล้วแบบ
เข้าใจแล้วพรรคจะทำอะไรแก้ปัญหานี้ยังไง
เราก็จะ นโยบายของเราคือตัววิวเนี่ยจะมีนโยบายของพรรคเนี่ยสร้าง mini sport complex ที่
อืม
เป็นศูนย์กีฬามาตรฐานในชุมชนเพื่อที่ว่าเนี่ยเราจะได้มีการจัดกิจกรรมจัด
อืม
มีกีฬาให้เด็กมาเล่นกันตรงนี้เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขาซึ่งถ้าตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆกับตัวเองคือเด็กตอนนี้ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าที่ตรงไหนอ่ะ
อืม เออ
คือจะทำอะไรให้ตัวเองมีคุณค่าแล้วเปลี่ยนทัศนคติว่าเราจะทำชีวิตตัวเองให้มีค่าซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีกิจกรรมดีๆให้เขา
อืม อืม
มีกีฬามีสิ่งที่เขามาเล่นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราเฮ้ยเจ๋งดีพ่อแม่ชื่นชมอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองแล้วเขาก็จะไม่ไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองเลวร้ายลงซึ่งตรงนี้วิวคิดว่ามันแก้ที่ต้นเหตุ
เออ
อืม
ตอนนี้ไม่ว่าเราจะออกนโยบายปราบปรามแค่ไหนหรือว่าทำอะไรที่มันรุนแรงแค่ไหนแต่ว่า
ปลายเหตุ
มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุซึ่งวิวมองว่าถ้ามีกีฬาเข้าไปตรงนี้เนี่ยแล้วมันสามารถทำให้เบาบางลงคืออาจจะพูดไม่ได้หรอกว่าจัดการได้ทั้งหมดแต่ว่าส่วนเด็กเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ว่าเด็กบางคนสามารถเปลี่ยนกลับมาได้บางคนอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องใช้กระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ครับ
แต่เด็กที่เปลี่ยนได้เราต้องให้โอกาสเขา
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องมีแล้วก็ต้องมีการประสานกับหัวหน้าชุมชนด้วยให้มีการสอดส่องดูแลทำชุมชนให้เข้มแข็งเพื่อที่ว่าจะได้เป็นชุมชนที่มีความสุขค่ะ
อืมครับ
แล้วคุณศุภมาศนะฮะ10 ปีที่อยู่มาที่นี่น่าจะทะลุปรุโปร่งมีอะไรที่
ค่ะ
คิดว่าน่าจะต้องเลือกคุณศุภมาศเข้าไป
ปัญหา หนักตอนนี้ของเขตหลักสี่เนี่ยคือเรื่องรถติดนะคะถนนแจ้งวัฒนะซึ่งศูนย์ราชการเกิดขึ้นมาเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ
ไม่ใครอยากวิ่งแจ้งวัฒนะช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน
อืม
คือ2 ปีกว่าที่อยู่ภูมิใจไทยมาเนี่ยต้องรับว่า ต่อสู้กับรัฐมนตรีโสพลสารัมนะคะอย่างหนักเพื่อที่จะไฟให้รถไฟฟ้าสายสีชมพูซึ่ง เดินดองไว้หลายปีแล้วนะให้มันเกิดขึ้นได้จริงซึ่งณเวลานี้เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็ เข้าสู่กระบวนการที่จะสู่การประมูลแล้วก็เริ่มที่จะลงมือก่อสร้างนะคะ
มีแน่
เป็นฝีมือของสสสอบตกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมผลักดันนะคะ
อืม อืม
ในภายใต้ปีกของภูมิใจไทยที่เราอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องรถติดศูนย์ราชการเนี่ยเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยศูนย์ราชการเนี่ยมันเข้าออกได้เส้นเดียวคือแจ้งวัฒนะนะคะ
อืม
แต่ภายในระยะเวลาอีกไม่นานเนี่ยมันจะมีได้อีก2เส้นนะคะก็เป็นความ การต่อสู้เหมือนกันที่เราสสสอบตกขอย้ำนะคะคนหนึ่งเนี่ย
อืม
พึงจะทำให้กับคนหลักสี่ได้นะคะก็คือเรา
จะให้ออกตรงไหนอีก
คุยกับอธิบดีกรมทางหลวงมันออกได้อีกสองคือส่วนราชการใหญ่มาก
เออ
จริงๆข้างหลังเนี่ยมันออกได้อีกนะคะ
อืม อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ ศึกษาแล้วนะคะกำลังจะออกแบบแล้วก็เริ่มที่จะทำการประมูลก่อสร้างก็คือออกทางประชาชื่นได้
ครับ
อืม
ไม่ต้องเวนคืนด้วยนะคะผ่านที่ของการประปานครหลวงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือออก local road ออกนอร์ทพาร์คอะค่ะไปวิภาวดีรังสิตเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เคยออกได้เส้นเดียวต่อไปไม่นานจะออกได้3เส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการต่อสู้ที่เราพยายามที่จะต่อสู้กับคนหลักสี่ของเรานะคะไม่ว่าเราจะเป็นคือตัวพึ่งเองเนี่ยเป็นสสมาหลายสมัยเป็นถึงรองเลขานายกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
การจะได้เป็นสสหรือไม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของขาดบาดตายหรือเรื่องใหญ่ในชีวิตแต่เรื่องใหญ่ในชีวิตคือว่าจะอยู่ในหลักสี่ยังไงให้มันเป็นที่พึ่งของคนได้
อืม
เพราะว่า
อืม
มันอยู่มา10 กว่าปีแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงสสพึ่งก็คือสสพึ่งคือคนก็ต้องใช้อะแบบ
ครับ
เดือดร้อนอะไรเขาก็เรียกใช้แต่เราเพราะฉะนั้นเนี่ย มันขอให้อยู่ที่ไหนก็ได้ที่มันทำงานได้นะคะ
อืม
ครับครับ
ก็คิดว่าภายใต้ปีกภูมิใจไทยเนี่ย ทำงานได้เยอะมากให้กับคนหลักสี่นะคะที่สสสอบตกคนหนึ่งแล้วเรื่องของวันที่ย้ายพรรคเนี่ยก็คนถามเยอะมากว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงคิดจะย้ายเนี่ยเพราะว่ารู้อยู่แล้วพรรคเล็กเนี่ยมันน่าจะมีปัญหาในกรุงเทพ
ครับ
แต่เราก็คิดอย่างเดียวว่าได้หรือตกไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยช่วงเวลาที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ในเขตหลักสี่ของเราได้บ้านของเราได้นะเราช่วยชาวบ้านของเราได้เนี่ยเท่านี้คือว่าเราถือว่าเราโอเค
ครับ
อืม
แล้วสำหรับอาชีพนักการเมืองนะคะจะเป็นสสหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผมดูในแผ่น ใบปลิวหาเสียงของคุณศุภมาศเนี่ยมีตัดผมฟรีด้วยฮะ
มีค่ะ
คืออะไรตัดผมฟรี
เป็น ก็คือเราจะคนในชุมชนนะคะเขาก็อาจจะไม่ค่อยมีสตางค์กันนะคะ
เออ
เราก็จะประสานโรงเรียนเสริมสวยต่างๆเขามีจิตอาสา นำช่างนำครูนำนักเรียนเนี่ยเข้าไปในชุมชนแล้วก็ตัดผมฟรี ซ่อมไฟฟ้าฟรีออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อะไรเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่ง
เรือ เออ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 
อืม
คนหลักสี่รับรู้มา10 กว่าปีว่าสสพึ่งทำอย่างนี้มาโดยตลอด
อืม
อ๋อเลยฮะ
ถึงแม้ว่าจะได้หรือจะตกอะค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเลือกตั้งปีที่แล้วถ้าเกิดว่าท่านพิธีกรทั้งสามท่านจำได้ว่าพี่สาวพึ่งคือสกเรนุมาศเนี่ยก็ลงสมัครสกแข่งกับพรรคใหญ่นะคะคือผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์แล้วสุดท้ายเนี่ยคนหลักสี่ก็บอกว่าเขาเลือกเราเลือกตัวคนทำงานเลยนะคะสกเรนุมาศก็ได้เป็นสกคนเดียวที่หลุดเข้ามานะคะ
ครับ
ครับครับ
ครับ
ที่ไม่ใช่เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์นะคะ
อืม อ่ะน้องวิว อายุ27เกิดคนเขาบอกว่าเด็กไปไหมอ่ะสำหรับการที่จะเป็นนักการเมืองเป็นสสเด็กไปไหมฮะ
ค่ะ วิวว่าไม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเด็กไปเขาก็มีระบุไว้แล้วตามรัฐธรรมนูญเด็กไปก็คือ <laughs> ก็ยังไม่ควรสมัครก็อายุ 25 ปีใช่ไหมคะ
เออเออ
แต่ว่าวิวคิดว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะเหมาะสมเพราะว่าถึงจุดนี้เนี่ยก็ พร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ
ครับ
และอย่างหนึ่งทัศนคติคือเราใหม่มาก
อืม
เราไม่มีกระบวนการที่ผ่าน คือไม่ได้ถูกหล่อหลอมมาโดยความคิดของนักการเมืองหรือว่าอะไรใด ๆ เลย เพราะว่าไม่เคยรู้จักใครหรือว่าเคยสัมผัสกับวงการนี้เลย
อืม
ก็เลยมีจุดยืนของตัวเองพอสมควรเหมือนกันในเรื่องของอุดมการณ์ก็คือ เนื่องจากว่าวิวเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็ไม่เคยมีใครคิดว่านักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยจะมาลงใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ อืมอืมอืม
คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นให้กับเยาวชนด้วย มาสนใจในเรื่องของการเมืองมีส่วนร่วมในการเมืองมากขึ้น
อืม
อืม
แล้ววิวก็มีความหวังอะค่ะความฝันที่ว่าอยากจะเป็นนักการเมืองแบบที่ว่า พบปะกับประชาชนคือการเป็นสสเนี่ยต้องมารับใช้ประชาชนถูกไหมคะฉะนั้นภาพที่เป็นภาพเก่าๆที่ว่านักการเมืองจะเป็นคนที่อยู่อีกจุดหนึ่ง
อืม
อีกโลกหนึ่งที่อยู่คือการเป็นอยู่เขาก็แตกต่างกับประชาชนทั่วไปแล้วดังนั้น
อืม
วิวอยากจะเข้ามาสัมผัสจริงๆค่ะก็เลยลงทุนอยู่ที่นั่นเลย
อืมอื
แล้วก็คุยกับทุกคนแล้วก็อยากจะให้เปลี่ยนมุมเปลี่ยนภาพของนักการเมืองใหม่ด้วยนักการเมืองรุ่นใหม่
มอืม
ให้เป็นคนที่รับใช้ประชาชนจริง ๆคือไม่ใช่ว่าอยู่สูงกว่า
ครับ
แต่เราต้องอยู่
อืม
ครับ
ต่ำกว่าด้วย
อืม
เพราะว่าเราต้องคอยดูแลเขาแล้วก็คอยรับฟังทุกปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับเรามีนักการเมือง ที่เป็นไอดอลของเราไหม
ที่เป็นไอดอลเหรอคะ
อืม
ก็ ถ้าวิวขอพูดในมุมกีฬาแล้วกัน ก็เป็นท่านสุวัจน์ที่คอยสนับสนุน
ครับ อืม
การกีฬา
อ๋อ
อืมอืม
เพราะวิวคิดว่าเป็นรูปธรรม เพราะว่าบางทีการที่นักการเมืองพูดว่าจะทำ
ครับ
แล้วทำจริงนั่นคือสุดยอด
อืมอืม
ค่ะ
ครับคุณศุภมาศการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมีกระแสว่าสองพรรคใหญ่เขาสู้กันเนี่ยเราเป็นพรรคเล็กมาลงตรงนี้ด้วยเนี่ย มันเสียเปรียบไหมมันรู้สึกว่าไม่มีใครเขาพูดถึงเขามองแต่พรรคใหญ่เขามองแต่แคนดิเดตนายกสองคนนั้น
ถามว่าเสียเปรียบไหมคือในมุมของสื่อเนี่ยเราเสียเปรียบแน่นอนนะคะถ้าเกิดเห็นหน้าหนังสือพิมพ์หน้าสื่อเนี่ยจะมีแต่เบอร์1กับเบอร์10เนี่ยทุกวันเลยเบอร์2เบอร์16เนี่ยแทบจะหาไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ หัวหน้าพรรคก็ไม่ค่อยมีของเรา
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเสียเปรียบในเรื่องของสื่อไหมเนี่ยเสียเปรียบแน่นอน
อืม
แล้วก็ในส่วนของภูมิใจไทยในกรุงเทพเนี่ยนะคะก็ถ้าบอกว่าถ้าจะแพ้พรรคอื่นเนี่ยก็คือแพ้เรื่องต้นทุนเวลา
อืม
ที่เราไม่มีเวลาสะสมแฟนคลับของเราได้เหมือนพรรคเก่าแก่
เป็นพรรคใหม่
40 50 60 ปีอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของต้นทุนการทำงานเนี่ยเราเชื่อว่าเราเหนือกว่าพรรคอื่นเราถึงได้กล้าลงถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราลงแล้วแพ้เนี่ยเราคงจะไม่ลงนะคะ
พรรคใหม่แต่คนไม่ใหม่
คนไม่หมายคนเก่ากึกมากเลยนะคะ
แล้ววิวอ่ะวิวนี่
ค่ะ
ใหม่ทั้งพรรคใหม่ทั้งคนเลยนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้วิวก็ต้องพิสูจน์ตัวเองมาก เพราะว่าไม่มีต้นทุนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
ทั้งเรื่องการเมืองและประวัติการทำงานหรืออะไร แต่ว่าตอนนี้มีใจค่ะ ก็คือมีใจที่อยากจะเข้ามาอาสาตรงนี้แล้วก็
คืออย่างน้อยเนี่ยเบอร์2 หรือเบอร์16เนี่ยเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งหมายถึงว่าถ้าเลือกเบอร์2หรือเบอร์6ไป
ทำ
มันไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าไปเลือกพรรคใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์1หรือเบอร์10อะไรเนี่ยพาดพิงไหมมันจบไหมมันเป็นคือทุกวันนี้พรรคใหญ่เนี่ยคือคู่ขัดแย้งต้องยอมรับในบ้านเมืองนะคะเพราะฉะนั้น
จบไหมใช่ไหม
อืมอืม
เนี่ย ถ้ายังมีพรรคใหญ่เข้ามาอยู่เนี่ยถามว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันก็อาจจะ มีปัญหาอีกนะคะแต่ถ้า
ไม่ชัดว่าจะ อย่าปลองดองเลือกเราสิ
อะไรประมาณนี้นะคะคือแต่จริงๆแล้วเนี่ย
คุณเพิ่งทำโพลไหม โพลของภูมิใจไทยในพื้นที่ทำไหมฮะ
ทำโพลไหม
ทำค่ะ
เป็นยังไงฮะ
ก็ดีนะคะแล้วก็ดีวันดีคืนคือดีเนื่องจากว่า
ดีขึ้น
คนเขาแยกคนหลักสี่คนดอนเมืองเนี่ยเขาแยกแยะได้ระหว่างตัว
อืม
บุคคลกับตัวพรรคนะคือหมายถึงว่า
อืม
ถ้าคุณ อยากได้นายกอยากได้ใครเขาก็รู้ว่า ต้องเลือกแบบไหนแต่เลือกคนเอามาไว้ใช้งานเนี่ยเขาก็รู้ว่า ถ้าเลือกใครไปแล้วเขาเจอตัวตามหาตัวได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คิดอย่างนั้นนะคะ
โหนี่สามสมมุติว่าสามพรรคใหญ่นะครับสามพรรค นะฮะประชาธิปัตย์เพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทยนี่ใกล้เคียงกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ใกล้เคียงกันมากนะคะคือไม่ได้โพลของเราพรรคเดียวนะคะเราเช็คโพลของพรรคอื่นด้วยค่ะก็จะออกมาแบบ มีนำอยู่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อื
ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคลแต่มันก็ประมาทไม่ได้เพราะว่า
ม
ต้องยอมรับที่บอกว่าแฟนคลับเรามันน้อยนะคะเพียงแต่ว่า พวกเราก็เยอะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สู้ๆนะ
ค่ะ สู้อยู่แล้วค่ะตอนนี้ป่วยด้วย
นี่ป่วยนี่หน้าตาสดใสจริงๆแล้วป่วยนะเสียงแหบ
ไอโชว์
นี่ไอนี่จริงหรือว่าไอโชว์
จริงไอจริง เจ็บคอ
เอาวันนี้ขอบคุณนะคุณบิวขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณสุภมาศนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเยี่ยมรายการก็ทั้งสองคนนี้ได้พูดไปแล้วนะครับก็อยู่ที่ท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในหลักสี่แล้วก็แขวงสนามบินที่ดอนเมืองนะครับ
ครับ ครับ
วันที่3 กรกฎาคมนี้เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ